ชวบและนี่คือ Crybaby Sad Club ครับที่ชนะการประมูลไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ด้วย bid 550 บาทนะครับ แล้วตอนนี้ก็ของมาถึงมือผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สีที่น้องว่านได้ทำการจุ่มมาให้ผมเนี่ย เป็นสีฟ้าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน นี่หน้าตาตัวกล่องของ Crybaby Sad Club เป็นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ข้างหลังก็จะเห็นโชว์ให้เลยนะครับว่ามีสีม่วง มีสีเหลืองนะฮะ มีสีชมพูอ่อน มีสีส้ม มีชมพูเข้ม แล้วก็แน่นอนที่สุดสีฟ้านะครับ ซึ่งต้องมาดูกันว่าจะใช่สีฟ้าหรือเปล่า ก่อนอันนี้ก็แกะออกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราจะแกะส่วนที่เหลือกัน
A few minutes later.
ชวบอุ้ย <laughs> แอบหล่นนิดหน่อยนะครับ และนี่คือ Crybaby Sad Club ดอกสีฟ้า ปิ้ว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 นี่ห่อถุงดูแบบ เก็บไว้อย่างนี้เลยป้องกันการสิ่งสกปรกเกิดขึ้นนะครับ นี่เอ้ยน่ารักนะ สีฟ้าดูน่ารักสดใสดีนะครับ น่าจะถูกใจใครหลายคนเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครสนใจก็ไปจุดกันได้ที่ร้าน Luxury29 นะครับ